สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนายนิติกรสุขสกุลนะครับชื่อเล่นชื่อนิวครับพิกัดฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่111หมู่13บ้านตะแฮมคุ้มอันซองตำบลนาดีครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
098 369 2614ครับเมื่อก่อน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อนนะครับก็ไปเป็นพนักงานส่งน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ที่ในเมืองนี่แหละครับ
ครับผม
ในเมืองสุรินทร์แถวสลักใด
ครับ
ครับแล้วก็ จุดพลิกผันของชีวิตก็คือพอเราไปทำแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราเอาตังค์ตัวเองไปเติมน้ำมันเพื่อไปทำงาน
อ๋อคือไม่คุ้มค่าน้ำมัน
แล้วมัน คือไม่คุ้มค่าน้ำมัน
ครับผม
คือก็รายได้ก็อย่างว่ามันก็พออยู่ได้มันก็มีเงินเดือนมันก็อยู่ได้แหละแต่ว่ามันไม่เหมือนกับเรามาทำของตัวเอง
ครับ
ก็ทำนาเลี้ยงวัวประกอบไปด้วยมันก็ยังพออยู่ได้ครับ
อะไรที่จุดประกายให้เรามาเลี้ยงวัวครับ
เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยพ่อก็จะซื้อวัวมาเลี้ยงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 นะครับ
ครับผม
ซื้อมาทั้งหมด3แม่
สามแม่
ครับผมปัจจุบันนี้ แล้วก็เลี้ยงไปได้สักพักหนึ่งตอนปีพ.ศ. 2557 แกก็ไปซื้อคู่แม่ลูกมาอีก
ครับ
รวมเป็นทั้งหมด10ตัว10 แม่ครับแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆไอ้แม่ที่อยู่ในยุค3ตัวนั้นปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่แค่2ตัว
10 ตัว
ซึ่งอยู่เดินอยู่ข้างนอก1ตัวทวนอีกตัวหนึ่งก็อายุมากแล้วเริ่มเจ็บขาแล้วก็ยังอยู่ในคอกครับ
ครับผม
ยังรักษาอยู่
ยังรักษาอยู่
ครับผม
ตอนนี้มีวัวกี่ตัวครับ
ตอนนี้ก็คร่าวๆผมไม่ได้นับแบบทุกวันนี้ก็น่าจะ30แล้วครับ พิมพ์ไปว่า อบรมผสมเทียม
ครับผม
ของม.เกษตรกำแพงแสนนะครับ
ครับ
เขาจะจัดอบรมเกือบจะทุกเดือนต่อปีน่าจะได้เกือบประมาณ อย่างน้อยก็น่าจะได้ประมาณเป็น10รุ่นแหละอบรมทั้งหมด ใช้เวลาทั้งหมด3วัน
3 วัน
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 6,000 บาทครับอีกที่หนึ่งถ้าว่าอยากคนที่ว่าสนใจในการด้านจะเอาจริงเอาจังทางด้านที่เป็นอาชีพเลยเป็นหลักๆเลยถูก กฎหมายเลยก็ผมก็แนะนำให้ไปที่ ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับได้ใบรับรองมาจากสัตวศาสตร์เลยสัตวแพทย์เลยแต่เรียนมาก็เพิ่งจะเรียนมาได้ครบปีก็น่าจะอีกประมาณเดือนมิถุนาเลยครับ
ครับ
ผสมไปในคอกตัวเองก็ประมาณ8ตัว 7-8 ตัวแล้ว
ขอถามแบบบ้านๆเลยยากไหม
ก็ ช่วงแรกๆก็ยากครับบางทีก็ต้องให้ พี่หมอที่รู้จักกันที่สนิทกันเลยครับ
ครับ
ก็มาเป็นเทรนให้บ้าง
อ๋อ
มาให้แก เอ่ยชื่อแกได้เนาะ
ได้ครับ
ครับพี่หมอธีรศักดิ์แจ่มใสนะครับ
ครับผม
คือ ก็จะได้ลูกพี่แกมาคอยบอกเราว่าควรจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้กำกับเรา
อ่า
บางตัวเป็นบางตัวที่ยากเกินไปสำหรับเราก็มีตั้งแต่เช้านะครับก็จะให้มันหมักยีสต์ครับผม
ครับผม มันหมักยีสต์
ครับผมจะมาเทไว้ตามเนี่ยตามถังตรงนี้ครับ
อ๋อ อ๋อนี่ขนาดนี้นะครับผมโอ้โห
ครับมาเทไว้เสร็จปุ๊บก็เปิดให้เขาออกไปกิน
ครับ
ออกไปกินเสร็จ ก็ให้ปล่อยเดินแทะเล็มอยู่ใน ในสวนในอะไรนี่ก่อนสักประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายถึงจะได้ปล่อยออกไปเดินไล่ทุ่งครับ
ปล่อยไปฝั่งนู้นนะครับผม
ครับปล่อยไปฝั่งนู้นครับ
นั่นฝั่งรถจอดนะครับ
ครับ
พื้นที่ปล่อยตรงนี้คือกี่ไร่ครับตรงสวนยางตรงนี้ครับโอ้โห
เฉพาะสวนยางนี่นะครับที่ปล่อย รวมๆแล้ว รวมที่ดินทั้งหมดที่ปลูกบ้านทั้งหมดก็ประมาณ26ไร่ครับ
26 ไร่
26ไร่
ครับผมโอ้ได้คอกก็มีวัวด้วย
ครับในคอกก็จะมีตัวผู้พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ที่เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเก็บไว้ก่อนคือจะไม่ปล่อยให้มาเดินกับพวกตัวแม่ตัวอะไร
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ไม่อยากให้เป็นเลือดชิดครับ
อ๋อไม่อยากให้เป็นเลือดชิดขอข้อแนะนำสักหน่อยกับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงวัวหน่อยครับผม
อันดับแรกผมว่าจะเริ่มต้นเลี้ยงวัวนะครับสำหรับมือใหม่ผมว่าเรื่องอาหารการจัดการอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด คอกวัวนี่ไม่ค่อยสำคัญหรอกครับ
ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราไม่มีอาหารเนาะ วัวเรามันก็จะสู้ผอมนะมันก็ดูไม่ได้อะครับถ้าเราจัดการอาหารไม่ถึงมันจริงๆ
ครับ ครับผม
ครับผม
อันนี้คือปัจจัยหลักเลย
ปัจจัยหลักแน่นอนอันดับหนึ่งเลย
แล้วพี่ปลูกหญ้าไว้กี่ไร่ครับ
ปลูกหญ้าถ้าตรงนี้นะครับจะเป็น ตอนแรกจะปลูกเป็นหญ้าแพงโกล่าครับ
ครับผม
แล้วทีนี้ มันไม่ทนการแทะเล็มเนาะผมก็เลยเปลี่ยน มาเป็นใช้แบบหญ้าบ้านๆเราเนี่ยแหละครับหญ้าขนหญ้าอะไรนี่แหละครับปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งอีก
ครับผม
ตอนนี้ก็ประมาณ8ไร่ครับที่ปลูกไว้ครับผม
8 ไร่โอ้โหครับผมพาดูวัวสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ตั้งเป้าไว้ยังครับวัว
ตั้งเป้าปีนี้น่าจะได้ผสมอีกสัก3แม่นะ
<laughs> ได้อีกสัก3แม่
ก็อีกประมาณสักเดือนหน้าก็จะคลอดอีกประมาณ2ตัวที่ผสมไว้ 2-3 ตัวที่ผสมไว้ครับ
ยังมีสักกี่ตัวครับ
ตอนนี้แหละครับ
ครับผม
เคยคุยกับพ่อว่าแกอยากได้สัก100 ตัว <laughs> ครับ
โอ้โห100 ตัวไม่ธรรมดา
แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงก่อนว่าบางทีอาจจะต้องแบ่งขายแม่พันธุ์ออกไปบ้างเหมือนกันครับ
สายพันธุ์ยังไงบ้างครับที่นี่
ก็จะมีเป็น รวมๆครับจะเป็นลูกผสมอเมริกันบราห์มันบ้าง
ครับผม
แล้วก็ลูกผสมวากิวบ้างทั้ง F1 และ F2 แล้วก็จะมี สายพันธุ์ชาโลเล่บ้างครับผมลูกผสมสายพันธุ์ชาโลเล่บ้าง
แต่รักสายพันธุ์ไหนมากที่สุดครับ
ในส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบชาโลเล่มากกว่าครับ
ชาโลเล่
ครับผมว่า
สายเนื้อ
ครับใช่ครับ เพราะว่าเป็นคนที่มันมองแล้วมันรู้สึกว่ามันน่ารักดีครับตั้งแต่หัดเลี้ยงใหม่ๆเลยเป็นคนที่ชอบชาโลเล่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ครับผม อ๋อ เห็นเลี้ยงทุกสายพันธุ์เลยเนาะ
ครับครับ
วัวแบบไหนเลี้ยงง่ายสุดครับ
วัวที่เลี้ยงง่ายที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผมสำหรับพี่เลยส่วนตัวเลยก็ได้ครับ
ถ้าเป็นตอนนี้ผมว่า ไอ้ ลูกผสมที่ผ่านจากแม่พื้นเมืองนะครับ
อ๋อ
อย่างตัวอย่างเงี้ย
จากไทยกระโดนไทยบ้านเรา
ไทยกระโดนครับนี่แหละครับเอามาผสมพ่อหลอดหน่อยอย่างพวกไอ้ปีศาจแดงอะไรเงี้ยก็จะออกมาได้ประมาณนี้แหละครับจะไม่ใหญ่มากขวบหน่อยๆแต่มันก็ทนแดดทนโรคทนใดดี
ครับผม ครับผมโอ้สังเกตดูว่ามีแต่วัวส่วนมากก็โครงสร้างประมาณนี้นะครับผมกลางๆเนาะ
ครับครับไม่ ครับกลางๆจะไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากนี่ครับผม
ถ้าตัวใหญ่ก็ นู่นเดินกลับไปนู่นแล้ว
ตัวใหญ่จะไปฝั่งนู้นแล้ว
ครับเฟรมใหญ่ จะมีอีกชุดหนึ่งอีก
มีเลือดร้อยไหมครับของพี่
ยังไม่เคยมีเรียบร้อยครับ
อันนี้คือผมถามในส่วนตัวนะ
ครับครับครับ
อยากจะไปถึงเลือดร้อยไหมหรือว่ายังไง
ส่วนตัวนะครับ
ครับผม
มัน มันอยู่ที่สายพันธุ์ของวัวครับบางที บ้านเรา ภูมิอากาศมันไม่เหมาะกับการที่จะทำเลือดร้อยเนาะ
ครับผม
แล้วอย่างผมเลี้ยงปล่อยทุ่งด้วยผมว่า เลี้ยงแค่ 50% กับเลือด 75% ก็น่าจะเติบโตได้ดีกว่า
อันนี้คือต้องบอกว่าส่วนตัวนะครับผมในเวลาการเลี้ยงอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องปล่อยไปทุ่งนาอะไรประมาณนี้
ทุ่งนาใช่ครับ
วัวเลือดร้อยอาจจะ ผอมนิดนึงแหละ
อาจจะ <laughs> อะไรต้องมันต้องบำรุงให้ถึงถ้าจะเลี้ยงเลือดร้อยครับ
ครับผม ต้องมีทุนด้วย
ต้องมีทุน
เราต้องคุยกันตรงๆครับผม
ปัจจัยหลัก ครับ
ไหนๆก็เป็นคนที่เรียนการผสมมาแล้ว
<laughs> ครับ
อยากให้บอกวิธีจับสัตว์แบบชาวบ้านเลยแบบให้เข้าใจง่ายๆครับผมตั้งแต่เขาเริ่มเป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เอา ง่ายๆแล้วครับคือเอาหลักๆง่ายๆเลย
ครับผม
เห็น ให้เราสังเกตช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนาะครับ
ครับ
ช่วงเช้าเราเห็นวัว มันยืนนิ่งให้ตัวอื่นปีนเนาะครับไม่ว่าจะตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ครับผม
ไอตัวที่มันโดนเขาปีนแล้วมันยืนนิ่งเนี่ย ให้สันนิษฐานเลยว่าตัวนี้มันเป็นสัตว์แล้ว
ครับ
แล้วเรานับไปอีก12ชั่วโมงครับ
12 ชั่วโมงนี่เหมาะเลย
12ชั่วโมง14ชั่วโมง15ชั่วโมงเนี่ยเหมาะที่สุดในการผสมมัน
ชาวบ้านเข้าใจก็คือแบบว่าขึ้นเช้าผสมเย็น
ผสมเย็นใช่ครับนั่นแหละแบบนั้นแหละ
แบบนี้เลยครับผม
ครับถ้าขึ้นเย็นก็ผสมเช้า
ครับ
วันใหม่
เห็นเขาบอกว่าวัวชาโลเล่ผสมง่ายกว่าจริงหรือไม่พี่
มันแล้วแต่บางตัวอยู่ที
แล้วแต่ตัววัวเนาะเหมือนเดิม
่ระบบสืบพันธุ์
ครับผม
ครับบางทีมันก็ไม่แน่เสมอไปบางตัวนี่ผมผสม 2-3 ครั้งไม่ติดก็มีครับแม้แต่ผสมเองยังไม่ติดก็มี
แม้แต่ผสมเองยังไม่ติด
ครับ
พี่คิดว่าเพราะอะไรครับถึงไม่ติด
เกิดจากอาจจะมีภาวะ CL ค้างหรือว่ามดลูกเขายังไม่สมบูรณ์จริงๆ
อ๋อ อยากให้พี่อธิบายถึง CL ค้างหน่อยว่าคืออะไรแบบง่ายๆแบบชาวบ้านเลย
CL ค้างเหรอมันก็เหมือนกับไอ้
ใคร
ไข่ที่มัน เขาเรียกว่ามันมีสภาวะถุงซีสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นซีสน้ำซีสอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พี่รักษาถึงจุดนั้นยังไอ้เรียกว่าอะไรเป็นซีดอะ
ก็ ล้างมดลูกไปแล้วครับชุดหนึ่ง
ครับ
ก็รอดูว่าจะเป็นสัตว์รอบใหม่เราก็คงจะต้องได้ผสมอีกแหละครับ
อ๋อ ถ้าแบบนี้ผมถามอันนี้คืออยากให้พี่บอกวิธีเบื้องต้นสำหรับวัวที่กำลังคลอดลูกอ่ะแล้วทีนี้แบบเรียกหมอไม่ได้อะไรประมาณนี้อยากให้เกษตรกรช่วยตัวเองได้ทัน
วัวโดยส่วนมากเนาะครับถ้ามันไม่ได้คลอดแบบผิดปกติมันก็
คลอดง่าย
คลอดง่ายแต่ถ้ามันผิดปกติ
ครับผม
พยายาม ในคอกเนี่ยควรจะมีซองนี่สำคัญที่สุดเหมือนกันอันดับที่สองนี่
ครับผม
ซองในการบังคับเพื่อที่ว่าเราจะ
บังคับวัว
ครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ช่วยมันได้แม้กระทั่งการรีดนมแม้กระทั่งการช่วยทำคลอดนะครับ
ครับผม
ถ้าถุงน้ำคร่ำแตก30นาทีแล้ววัวยังไม่ออกมาก็ ถือว่า มันเป็นนาทีฉุกเฉินแล้วนะครับก็ต้องทำการ
นาทีฉุกเฉิน
ช่วยทำคลอดมันแล้ว
ครับผม
ครับผม
เอาแบบชาวบ้านพอจะทำได้ไหมในการช่วย
มันต้องคนที่เคยทำนะครับถ้าไม่เคยทำมันก็ยากนะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ ยาก ครับผม อันนี้คือผมเข้าใจว่าชาวบ้านต้องตื่นตระหนกแน่นอนเวลาวัวคลอดลูกไม่ได้นะครับผม
ครับครับครับ พยายามสังเกตว่า วัวเนี่ยมันเบ่งแล้วมัน
ยังไงก็ไม่ออก
ยังไงก็ไม่ออกมันนานเกินไปนี่ น่าจะควรจะโทรหาหมอที่ผสมเทียมที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าปศุสัตว์ไอ้อะไรนะนายสัตวแพทย์เพื่อที่จะมาทำการช่วยเหลือในการทำคลอดมันเนาะครับตอนนี้ไม่ได้มีชื่อฟาร์มเป็นแบบจดเป็นแบบไอ้ทางการหรอกครับก็ ถ้าเรียกง่ายๆก็ บ้านสวนนิติกรมากกว่าจะไป
บ้านสวนนิติกร
ครับผม
ครับผม
ใส่ชื่อ
Facebook อะไรนะพี่
Facebook นิติกรสุขสกุลครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ใน Facebook นะครับผม
ครับผม ครับครับครับ
เบอร์โทรก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในคลิปนะครับ
ครับครับเกิดจากแม่ ไทยใหญ่บ้านๆนี่แหละครับไอ้
เกิดจากแม่ไทยใหญ่บ้านๆโอ้โหสวยนะนี่
ครับ แล้วก็ผสมพ่อนอก
ครับผมพ่อเขาตัวไหนครับ
ตัวนี้ พ่อกอลิสครับ
กอลิส
ครับผม
กอลิสนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดู
ตัวแม่นี้น่าจะเข้า4 ปีแล้วครับ
ครับผม
ลูกประมาณ2 ตัว
ลูกประมาณ2ตัว
ครับ
ให้เป็นอะไรวากิวเหรอพี่
อันนี้วากิวครับตัวนี้น่าจะเป็นอันนี้ซื้อมาจากญาติกันนี่แหละครับ
ซื้อมา ครับผม
เขาขายให้ก็ ซื้อมาตอนท้องกับเขาก็ขายให้20,000 25,000
25,000 วากิวเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับก็
วากิวหลายตัวเหมือนกันนะครับผม
ช่วงเมื่อช่วง5 ปี ก่อนนี่ก็พ่อแกมีโอกาส ได้ไปอบรมที่ ไอจังหวัดนครราชสีมานะครับไอมหาลัยเทคโนโลยีเขานะอบรมเกี่ยวกับไอ
ครับ
โคไทยวากิวนี่แหละ
ครับ
แล้วก็สุรินทร์เราเขาก็พูดถึงจังหวัดสุรินทร์เรานะครับว่าไอโคสุรินทร์วากิวเนี่ยเป็น
ใหญ่สุดแล้ว
ครับเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็ ตลาดก็มีรองรับดีกว่าพวกสายพันธุ์เชอเล่สายพันธุ์
ครับผม
บรามันที่ว่าเราจะขายเนื้อนะครับไปเรื่องวัวสวยงามผมก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน
ครับผม โอเค
ครับครับครับเพราะว่าไม่อยากกระทบกระเทือนใคร
ครับผม
ด้วยราคาการซื้อวัวแยกแม่แยกลูกไปเนาะ
ครับ
ณตอนนี้ผมว่าราคามันไปได้
มันไปได้
ครับมันไปได้กว่าสายพันธุ์ชาโลเล่กับบรามันเยอะ
อ๋อ
ครับ ราคาลูก8 เดือนขวบหนึ่งนี่ก็ ถือว่าถ้าผมไปซื้อไปรับซื้อต่อเขามาแล้วเอาไปขายต่อผมก็ยัง ได้กำไร
ได้กำไร อ๋อ
แต่ถ้าผม ไปตลาดแล้วผมไปหาซื้อวัวพวกชาโลเล่มาขายผมว่าผมอาจ
ขาดทุน
จะขาดทุนแน่นอนช่วงนี้
ครับ
ผมก็ไปเปิดตำราไม่เป็นเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็วากิวนะครับผมเยอะเหมือนกันนะ
ครับครับ เป็นลูกๆ F2 ครับ
ฟางอัดไว้กี่ก้อนครับพี่
ทั้งหมด 1,700 ก้อนครับคร่าวๆ
1,700 ก้อนนะครับผม
ครับอันนี้ข้างในไว้ต่างหากไว้ข้างหน้าบ้านอีกต่างหากครับ
มีฝั่งข้างหน้าบ้านด้วย
ครับอันนั้นไว้ขาย
โอ้โห ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจก็แม่เขาบอกว่าจะขายก้อนละ40 บาทครับถ้ายังไงก็ติดต่อมาได้รถเรื่องรถคงรถขนท่านจะเอามาเองหรือก็ จะให้เราไปส่งก็บอกได้ครับ
คือจะขายฟางด้วยนะครับผม
ครับครับ
ท่านใดสนใจอยากตุนไว้นะครับช่วงนี้ราคายังถูกนะครับผม
ยังถูกครับถ้าหน้าฝนก็อีกราคาหนึ่งนะครับ
แน่นอนครับผมราคาขึ้นแน่นอนเพลอๆปีนี้อาจจะขึ้นไปถึง80ก็มีนะ
ครับ
เป็นไปได้นะครับผมเรื่องฟาง
เพราะว่าฟางภาคกลางก็เคยมาส่งผมเคยซื้อตอนนั้นก็โดนไป70 บาทเหมือนกัน
โอ้ปีที่แล้วใช่ไหม
ครับปี2 ปีก่อนเนี่ย
โอ้โหฝั่งนี้จะเป็นวัวยุคแรกๆหน่อย
เกิดประมาณปี
ครับ
58แล้วก็แม่เก่าๆตัวนี้ก็ประมาณอายุน่าจะประมาณ12 ปี13 ปีแล้วล่ะนี่น่าจะมี 1 2 3 4 5 6 7
นับนิ้วเลยนะครับผม
8 ตัวครับ
โอ้ลูก8ตัว
8 ตัวก็มีเสียไปบ้าง
ครับ
มีตายมีคลอดตายบ้างครับเพราะว่าช่วง
คลอดตายบ้าง
แรกๆใหม่ๆก็ยังไม่เป็นเหมือนกัน
ครับโอ้โห
แล้วก็ซื้อแพงที่สุดไอตอนประมาณปี56
ครับผม
ซื้อมาจากโรงงานตุ๊กตาแถวโรงงานตุ๊กตาที่แกใหญ่ก็ประมาณ 40,000 บาทตัวนี้
40,000 บาท
ครับ
ในราคาท้องไหม
ในราคาเขาบอกว่าท้องครับ
แต่ไม่ท้อง
แต่มาถึงเราไม่ท้อง แต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเอาสายเลือดโดยเฉพาะเลย
คือตอนแรกเขาประกันท้อง
ประกันท้อง แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับผม
ครับเพราะว่ามันแม่ตัวนี้ก็คือจ่ายลูกมาก็ได้ราคาดีทุกตัว
ครับผม
เอาก็จริงๆน่ะ เอาแค่พอหลบฝนก็พอแล้วครับ
ครับผม
แต่อย่างผมเนี่ย ผมยังอยากทำต่อคือ อยากจะทำเป็นไอ้ร้านอาหารที่จะแบบเป็นแบบปูนมั้งครับ
แบบปูนครับผม
ว่าเท่าที่ดูครับวัวเหยียบเท่าที่ดูจากสภาพตอนนี้มันพังแล้วมันชำรุดไปแล้ว
วัวเหยียบ ครับผม
ไม่สามารถใช้งานได้ต่อทำได้
นี่
2-3 ปีก็พังแล้ว
วัวน้อยๆจะชอบขึ้นเหยียบนะครับผมอันนี้คือเข้าใจเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ การที่เราไปทำอย่างนี้ถามว่ามันประหยัดไหมมัน ผมว่ามันไม่ประหยัดเท่ากรอบบล็อกหรอกโรงเรือนน่าจะเกือบ 200,000 เลยครับ
โรงเรือนนี้ใช่ไหมครับโอ้โห
ครับ ก็ต่อ
สันไทย
ครับต่อตะต่ออะไรอีกว่าต่อพูดต่อตะครับ
ต่อตะ <laughs> ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะพี่
ต่อถ้าไอต่อชานออกไปอีกครับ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 ต่อ
ต่อชานนะต่อตะ <laughs> เนี่ยคนสุรินทร์เรานะครับผมเขมรพูดไทยย่อมผลาญนะครับ
ครับครับ ส่วนนี้ก็เป็นแม่ไอ้ลูกของแม่นั่นแหละครับที่เดินผ่านไปเมื่อกี้
<laughs> อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็เลือดประมาณ 75ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ
ครับ
น่าจะ83ได้
ครับผม
อันนี้ก็ลูกชายตัวล่าสุดของแม่นั่น
ครับผม
จะว่าจะ ก็ จะเปิดราคาอยู่ครับ
จะเปิดราคาอยู่
ครับผม
ตัวไหนด้วยครับ อ๋อตัวนี้เลย
ตัวนี้ครับตัวนี้
เท่าไหร่ครับ
ก็ ถ้าเอาไปทำพันต่อก็อยากจะเปิดไว้สัก45แล้วกันเอามาต่อรองได้ครับมาต่อรองได้
45 อายุเท่าไหร่ครับ
ใกล้ๆ24 เดือนแล้วล่ะ
ใกล้ๆ24 เดือนครับผม
ครับแต่ยังโตได้อีก
ยังโตได้อีกเยอะ
ยังโตได้อีกเยอะเพราะว่าดูโครงสร้างแล้วยังโตได้อีกอนาคตได้แน่นอน
ครับผมล่ำๆเลยตัวนี้
ครับ <laughs> ผู้เลี้ยงโคมือใหม่นะครับที่เข้าจะเริ่มมาเข้าในวงการเนี้ย ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่
ครับผม
ถ้าเป็นเหมือนตลาดหุ้นเนาะ
ครับ
ก็ควรจะช้อนซื้อไว้
ควรจะซื้อไว้
ครับ
อย่าไปซื้อตอนแพงเลย
อย่าไปซื้อตอนแพงถ้าอยากเลี้ยงเริ่มเลี้ยงตอนนี้ครับ
แปลกใจไหมว่าเวลาวัวราคาลงไม่ค่อยซื้อกัน
ครับแปลกใจ
แต่เวลากระแสขึ้นพากันวิ่งซื้อ
ก็ สิ่งที่บางอย่างเนาะอย่างบางอย่างอะไรที่มันเป็นกระแสนะครับมันอยู่ไม่ทน
มันอยู่ไม่ทน
ขอให้ทำด้วยความรักด้วยใจรักของเราดีกว่าแล้วเราก็มองว่าเอ้ยถึงเราจะขายได้ตัวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมอาจจะขายไม่ได้หรอก 45,000
ครับผม
แต่ผมอาจจะได้ 20,000 กว่า 30,000 กว่า
ครับ
ผมก็ไม่ได้ตกใจ เพราะว่า ไอ้ที่อยู่ในข้อกทั้งหมดนี่มันเป็นกำไรของผมหมดแล้ว
โอ้โหครับผม
<laughs> ครับ
คือเป็นกำไรของเราอยู่แล้ว
ครับเป็นกำไรของเราอยู่แล้ว
นี่คือขายกี่บาทก็ยังไงก็ได้กำไรอยู่
ก็ ยังได้กำไรครับ
สุดยอดจริงๆ
คือ คนที่ คนที่ แข็งแกร่งอยู่รอดณยุคนี้นะครับยิ่งประหยัดต้นทุนอาหารได้ยิ่งอยู่รอดวันนี้อีก
ครับผมต้องแข็งแกร่ง ครับ นี่ปัจจัยสำคัญเลย
<laughs> ปัจจัยสำคัญเลย
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณนิติกรนะครับผม
ครับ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 
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ